ไอเอื้อนว่าทีมยังวะ ส่วนนี้เป็นรอบที่3แล้วนะครับ จาก เราทอดแหกัน หลายรอบแล้วมันไม่ได้ เราก็เลยมาหาปลาไหลกันนะครับ นี่ฮะ ของกลางครับของกลางซูมสักหน่อยครับ ไม่ได้เสแสร้งนะครับของจริงครับ เพชฌฆาตของแท้เข้ามาครับเราได้มา1ตัวแล้วนะครับ
น้ำจะตกไหมแล้ว
นี่ฮะของแท้ครับ ลงแป๊บเดียวก็ได้มาแล้ว เราเอาอะไรเป็นเหยื่อครับผม คุณยิ้มครับ
เอาปลาตาย
ปลาตัวเล็กเหรอครับ
ตัวเล็กเป็นเหยื่อแล้วก็เสียบยัดลงรู
ใส่เบ็ดใช่ไหมครับใส่เบ็ดแล้วสอดลงไปใช่ไหมครับ
สอดลงไปในรู ก็เลยมันก็เลยมากิน
อ๋อมันกินเองใช่ไหมครับ
มันกินเอง
อ๋อเราไม่ได้เอามือล้วงเข้าไปใช่ไหมครับ สอดลงไปเอง
จกบ้างเป็นบางครั้ง
อ๋อต้องใช้การจกนะครับ
จากการหาหู
การเล่า
สานี้เป็นสาของใครครับผม
สะเจมจิ
พูดได้
สะเจมจินั่งดมกาวอยู่
อ๋อไอ้บักเสื้อเขียวๆนั่นเหรอครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อบักที่ตัวเรามารอบแรกใช่ไหมครับ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เขาบอกนะครับตั้งแต่8 โมงตอนนี้จะ4 โมงเย็นแล้วนะครับ ปลาเราเพิ่งได้ตัวหนึ่งครับ
เยี่ยมเอาถุงมันมา
นี่ฮะเพชฌฆาตของแท้ครับผม จะมีตัวที่สองไหมครับ
กำลังครับกำลัง
นี่คือ
ใส่ก็ใส่ถุงเปียกใส่โทรศัพท์มันก็ได้
ตอนนี้กำลังทำอะไรกันเหรอครับ
ปลดเบ็ดครับปลดเบ็ด
อ๋อเอา ตัวนี้เรียกว่าเบ็ดใช่ไหมครับจะเอาไปหาตัวที่สองใช่ไหมครับ
จะลงรูที่สองครับ
อ๋อรูที่สองอันนี้เพิ่งลงรูแรกเหรอครับเนี่ย
ครับผม
อ๋อรูที่สองเดี๋ยว กำลังจะเจอกันนะครับ เดี๋ยวเราซูมมานะครับ
มากเลยครับผม ลินเหล้าไม่ได้แล้วครับ มือถือ
เจอแล้วครับ
มือถือเปล่าจะล้มลง
นี่คุณแจ็คนะครับ คุณแจ็คเข้าวินนะครับ
หัวหน้าสว
ยกมือนะครับชื่อแจ็คครับผมหันหน้ามาหน่อยครับ
นั่นมุมนั่น
แล้วไอ้เสื้อเขียวๆครับชื่ออะไรครับ
กวนหน้าดัง ไปกวนหน้าดัง
ไอ้บักเสื้อเกษตรกรนะครับ
ถ้าดีแต่ที่เหลว
มึงได้ยินไหมครับ มึงได้ยินไหมครับกูถ่ายอยู่ครับหันมาบอกนะครับ มีกันอยู่
สองนาย
ตอนนี้ลงอยู่2คนนะครับ
เจม
อ๋อเจม อะไรครับผม ฉายาไม่มีใช่ไหมครับ
เจมยับอีกเจม
ก็มี
ยับอีกยับอีก
นี่ครับ อีกหนึ่งท่านครับผม
มิกเซอร์ครับมิกเซอร์
แผนกหาเหยื่อ
ยับอีกยับอีก
พีซีจักรยานครับจักรยานแล้วก็ได้ค่าคอมจาก
มุมนั่น
โน้ตบุ๊กด้วย
ยับไป
อยู่หูเทิงจกลงมา
หูนั่นละ
ง่ายขึ้นไปหูเทิง
ง่ายขึ้นไป
อ๋อเราถ่ายกันมาตอนนี้จะ4 นาทีแล้วนะครับแบตเราเหลือ 2 ขีด
นั่นห่วย
ง่ายขึ้นไปเจมนั่นละจกขึ้นไปเทิง
โจกขึ้นไปมันจะเป็นหูเข้าไป
บ่แม่นจกขึ้นไปเทิงไหม
เทิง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 
ขวดขึ้นไปขวดยานไปหุ้นเหิน
มันอยู่หูเทิง
เห็นบ่
ไอ้บักเสื้อเขียวๆนะ
อยู่ตีน
มันไปหารูอยู่ครับมันอยู่ใกล้ๆมันยังให้คนอื่นบอกครับ
มองโป้ตีนเห็นบ่หูสวอเข้าไปน่ะ
อะไรเห็นเลี้ยวไปเห็นจึงพึ่งอยู่ดิ ง่ายขึ้นอีก
มันนี่ไม่มีคุณสมบัติอะไรเลยครับ
นั่นละ
นอกจากปัญญาอ่อนอย่างเดียวนะครับขอบอกครับ
เป็นไงเจม อย่าจกแห้งไรจกให้ถึงน้ำพ่อ
ตอนนี้เจอรูครับรูอะไรครับผมคุณเจมส์ครับได้ยินไหมครับกล้องคุยกับมึงอยู่ครับ คุณล้วงอะไรครับ
อะไรตัว
หาปลาไหลครับ
ตอนนี้กำลังรอ
เอาอันนี้ไอ้แจ็คครับ
เสียนรอกำลังรออยู่
ไปหำยานเลยครับแจ็ค
แจ็คเข้าวินนะครับดูดากมันครับ
เสียงกำลังยัดเข้าไปอยู่
อันนี้เขาค่อยเรียกว่า นั่นนะครับไวเทียนนะครับ เขามีบ็อกเซอร์ด้วย
โอ้นี่ที่ว่าได้แล้วนะเอาขึ้นมาตัวแรก
อันนี้ก็คือเครื่องดื่มของเรานะครับ
ครับผมมิกเซอร์ครับผม
อ๋อนี่ครับเอาหันมาหน่อยครับเขาเรียกว่าอะไรครับ
หงทองครับหงทอง
หงทอง
มันหงแดง
หงแดงตกรอบไปแล้วครับผม
หงแดงร่วงแล้ว
หงแดงตกแล้วครับตกไปพร้อมบักผีบ้า
ครับผม ปิดฟ้าไว้เดี๋ยวมันจะหกครับจะได้
เรากินแบบ original สักหน่อยครับ คือแก้วเป๊กเรายกเลยครับ
ตั้งเรื่อง
แต่ถ้าจะตามน้ำผมจะถ่ายหนีครับโอ้โหสุดยอดครับถ่ายหนีก่อนครับ ปลาไหลเราล่ะครับปลาไหลเราเก็บไว้ที่ไหนครับ
นั่นนะครับ
ไหนครับ
ในถุงยางเลยครับผม หลัง นายห้อยครับ
นี่ครับผมผลงานครับผลงาน
คนนี้เขามาเลี้ยงงัวนะครับเสื้อแดงๆ
เหยื่อนี่จะเป็นปลานะครับปลาตัวเล็กครับ
ปลาที่เราหามาได้ในหนอง
ปลาซิวน้อยใช่ไหมครับ
ได้
แล้วอันนี้เราจะ ทำเมนูอะไรได้บ้างครับเนี่ย
ผัดเผ็ดปลาไหลครับ
ผัดเผ็ดใช่ไหมครับผัดเผ็ดแล้วทำอะไรได้อีกครับ
ผัดเผ็ดปลาไหล แล้วก็ต้มยำต้มเปียดปลาไหลต้มเปียด
ต้มเป็ดเราจะกินเป็ดกันนะครับ
<laughs>
ต้มปลาไหลแต่เราจะกินเป็ดกันนะครับวันนี้นะครับ
ต้มปลาไหลใส่หม้อ
มันจะพอกินกันไหมครับตัวนึงนี่ครับ
กำลังหาอยู่
กำลังหาใช่ไหมครับ
กำลังกิน
<laughs> มีสระแต่เราไม่เอาปลาในสระนะครับ เรามาเอาปลาในรูกันนะครับ
ปลาหาปลาในสาบ่มี
ปลาในสระมันไม่มีนะครับมันตัวเรามาครับมีตัวเดียว เราเอามันไปประหารแล้วตัวนั้น ช่างภาพก็ผมหน้ามีนิดหน่อยนะครับไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวอีกรอบเดี๋ยวเราจะถ่ายใหม่นะครับ สักครู่นะครับเดี๋ยวติดตามดูกันละครับท่านผู้ชมทั้งหลาย